ตึงปั๊บขึ้นขมิบ1ฮึบ2หลังเก๋ตรงอยู่นะ อ้าว3ดึงสะโพกไปด้านหลังเลย ปึ๊บ4ฮู้5ไป6ฮู้7 8 9ฮึบ10เหมือนง่าย11ฮู้12 13อีก2ที14ก้นพุ่งไปด้านหลังเลยปึ๊บ